เราจะไม่ทุกข์เพราะเรายอมรับกับ การปฏิบัติของผู้อื่นต่อกับตัวเราได้ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน เขาจะมาสูงกว่าเราก็ได้เขาจะมาเท่าเราก็ได้ เขาจะมาต่ำกว่าเราก็ได้เรารับได้หมด นี่ก็คือบุญที่เกิดจากการ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน บุญต่อข้อต่อมา ที่พระเจ้าทรงสอนให้เรา สร้างกันก็คือ ให้เรามี ความเห็นที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องคืออะไร ความเห็นที่ถูกต้องก็คือรู้ว่า เนี่ย จิตใจของเรานี้เป็นของที่ไม่ตายไปกับร่างกาย ร่างกายนี้เป็นของชั่วคราว แต่จิตใจของเรานี้อยู่ต่อไป และจะไปเกิดในภพต่างๆต่อไป จะเกิดสูงหรือเกิดต่ำก็อยู่ที่บุญที่บาปที่เราทำกัน ถ้าเราอยากจะไปสู่ภพที่สูง เราก็ต้องทำบุญอย่าทำบาป ถ้าเราไม่ต้องการให้จิตใจเราตกต่ำกว่าที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ ขณะนี้เราเป็นมนุษย์แต่เราสามารถปล่อยให้จิตใจเราลงต่ำได้ถ้าเราไม่ป้องกัน ไม่รักษาความเป็นมนุษย์ ด้วยการไปกระทำบาปต่างๆถ้าเราทำบาปแล้วจิตใจเราก็จะลงต่ำ ลงไปสู่ อบาย ไปเกิดเป็นเดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างไปตกนรกบ้าง นี่คือการมีความเห็นที่ถูกต้องก็รู้ว่า ชีวิตเราตายแล้วไม่สูญ ตายแล้วเราไปต่อ ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา ร่างกายนี้เป็นเพียงคนรับใช้เรา ที่เราได้มาจากพ่อแม่พ่อแม่ปั้นร่างกายนี้ให้กับเรามา เพื่อให้เราได้มีร่างกายไว้มาทำอะไรต่างๆในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ แต่ตัวของเราจริงๆก็คือใจผู้รู้ผู้คิดผู้สั่งให้ร่างกายทำอะไรต่างๆนี้ ไม่ได้ตายไปกับร่างกาย ยังอยู่ต่อแล้วจะไปต่อแบบไหน ก็ถ้าทำบุญมากกว่าทำบาปตายไปก็จะเป็นดวงวิญญาณที่มีความสุขที่เราเรียกว่าไปอยู่บนสวรรค์ชั้นต่างๆเป็นเทพชั้นต่างๆหรือเป็นพรหมหรือเป็นพระอริยบุคคล ขึ้นอยู่กับการทำบุญของเราแต่ละชนิดว่าเราทำบุญแบบไหน มันก็จะสามารถสร้างความสุขสร้างความเจริญให้แก่จิตใจได้ตามบุญที่เราทำกัน ถ้าเราทำบาปมากกว่าทำบุญบาปก็จะดึงให้จิตใจเรา ลงต่ำให้เราไปเป็นดวงวิญญาณที่หิวโหยเรียกว่าเปรต เป็นดวงวิญญาณที่หวาดกลัวเรียกว่าอสุรกายเป็นดวง